ก็รับรถกันไปแล้วนะครับ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับผม วันนี้อยู่ที่บริษัทแสงฟ้าอีซูซุเซลสาขาสามโคกครับ ก็มาชมบรรยากาศในการส่งมอบรถตู้เย็น ซึ่งรถที่ทำตู้เย็นนะครับเป็น Spark ตอนเดียวอีซูซุ 3,000 ซีซี ให้แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้า บรรยากาศหรือมิติเป็นยังไงไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้หนึ่งอยู่ที่สามโคกนะครับ มาดูน้องๆส่งมอบรถตู้เย็นครับวันนี้เป็นพิเศษนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ 190 แรงม้า บอกเลยว่าอีซูซุไม่แรงไม่ได้แล้วสำหรับรถปิกอัพตอนเดียวตัวนี้นะครับ รถด่วน รถหมูด่วน รถไก่ด่วนนะครับ ตัวนี้วิ่งได้เลยนะครับ เครื่องทำความเย็นเป็นของโคเวนะครับ-20 องศาตัวนี้นะครับ สวยๆไปเลย ด้วยมิติความกว้างของตู้นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ ยาว 2.4 สูง 1.9 ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ขออนุญาตเปิดด้านเดียวนะครับปั๊บ นี่เลยครับ ความพิเศษของรถตู้เย็นคันนี้นะครับ ที่มี ราวแขวนนะครับราวแขวนชิ้นส่วนหมูนี่นะครับสองราวนะครับ นี่ก็จะแบบลอนนะครับ เพื่อให้อุณหภูมินะครับ ภายในห้องเย็นนะครับ ภายในห้องเย็น สาด หรือว่าแทรกซึมเข้าไปทั่วกันสม่ำเสมอ นะครับ มาดูอีกหนึ่งมุมนะครับสำหรับตัวตู้เย็นคันนี้ฮะ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวชมบรรยากาศในการส่งมอบกันเลยนะครับ
GPS จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาล
ท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาชมรถได้ที่บริษัทแสงฟ้าอีซูซุเซลสาขาสามโคกได้เลยนะครับ โอเค นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับส่วนในเรื่องของการส่งมอบนะครับโอเค ครับนี่นะครับ ก็รับรถกันไปแล้วนะครับ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศของน้องๆนะฮะที่ช่วยกันส่งมอบนะครับสำหรับรถเล็ก แต่สำหรับรถใหญ่นะครับสนใจทักเพจนะครับของพี่หนึ่งได้เลย
Say goodbye to earth แล้วปาดน้ำตาออกจากแก้ม No matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one.